อีกเรื่องหนึ่งที่จริงๆนายกสั่งเหมือนกันก็คือเรื่องของการจัดการกับการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบเก็บดอกโหด อันนี้โหดจริงๆเพราะว่ามีตำรวจเนี่ยไปมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วก็พบว่าเงินหมุนเวียนกับเจ้าหนี้สองคนนี้ที่เป็นคนปล่อยกู้เนี่ย
ครับ
เงินหมุนเวียนในบัญชีมีเป็นพันล้านแล้วมันรวยขนาดนี้เพราะอะไรคิดดอกโหดอภิมหาโหดมากๆดอกเบี้ยนะคุณผู้ชมรู้ไหมร้อยละ สองพัน
โอ้โฮ
ร้อยละ สองพัน แล้วต้องจ่าย
ครับ
ภายในระยะเวลาแค่เจ็ดวันเพราะฉะนั้นเจ็ดวันบังคับคุณต้องจ่ายหนี้ให้หมด
อืม
บวกดอกเบี้ยเงินมันก็เลยเยอะมากแล้วถ้าไม่จ่ายอ่ะไม่จ่ายก็ส่งคนไปขู่
ครับ
ส่งคนไปคุกคามเพราะฉะนั้นพอลูกหนี้ เขาแจ้งข้อมูลไปปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็เลยตามไปตรวจสอบเลยนะครับคุณผู้ชมเพียงแต่ว่าตอนนี้ ก็เขาเรียกว่าอะไรดียังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาเนื่องจากตำรวจเองอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานให้ชัดเจนเอาแค่ว่าบอกพิกัดคร่าวๆแล้วกัน
ครับ
เกิดขึ้นที่จังหวัดชัยนาทนะครับ ดี เอส ไอ เนี่ยถือหมายศาลเข้าไปค้นมีสองจุดก็คือค้นที่บ้านแล้วก็ที่โรงสีแล้วเป็นบ้านกับโรงสีของนายชอช้างกับนางสาวกอไก่สองคนนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับแอปปล่อยเงินกู้ทางออนไลน์ด้วยแล้วดอกเบี้ยที่ว่าที่บอกว่าโหดเนี่ย
ครับ
สองพันสามร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีร้อยละเท่านี้นะ
โอ้โฮ
ร้อยละ สองพันสามร้อยสามสิบเก้า นะครับคุณผู้ชม
ครับ
แล้วอย่างที่บอกว่าเจ็ดวันคุณต้องจ่ายหนี้ให้ครบให้จบไม่อย่างนั้นแล้วจะโทรตามข่มขู่อะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งตอนที่เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ เข้าไปตรวจสอบเนี่ย ไปเจอซิมมือถือเยอะเลยโทรศัพท์มือถือก็หลายเครื่องสมุดบัญชีเงินฝากเป็นร้อยเล่มแล้วไปเจอไฟล์ดิจิตอลที่เกี่ยวข้องกับลูกหนี้กะนี่นี่ดูซิม
ครับ โอ้โฮเพียบ
ซื้อเอาไว้เพราะว่าใช้เบอร์ใหม่ๆโทรไปทวงลูกหนี้ไง
ครับ
ก็จะมีไฟล์ดิจิตอลเกี่ยวกับการปล่อยหนี้ปล่อยกู้ด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วที่สำคัญแอปพลิเคชันตัวเนี้ยที่น่าจะเกี่ยวข้องกับนายชอช้างนางสาวกอไก่มีคนดาวน์โหลดไปเป็นล้านครั้ง
โอ้โฮ
ถ้าคิดซะว่าลูกหนี้หนึ่งคนดาวน์โหลดหนึ่งครั้งโอ้โหนี่ลูกหนี้เป็นล้านคนเลยนะแล้วก็ใช้บัญชีของญาติกับบัญชีม้าในการรับเงินกู้ตรงนี้นะครับปล่อยเอ่อเอาเป็นบัญชีม้ามาใช้ทำธุรกรรมทางการเงิน
ครับ
ดี เอส ไอ บอกว่ามันน่าจะเป็นขบวนการใหญ่ไหมเพราะมีเงินหมุนเวียนเป็นพันล้านบาทครับ
เราพบว่าการปล่อยกู้ครั้งนี้ ผ่านบัญชีม้าโดยใช้ซิมซิมบัญชีม้านะครับแต่จากการสืบสวนสอบสวนเนี่ย เมื่อมีการปล่อยกู้โดยผ่านซิมและเวลาการชำระเนี่ยเงินจะไหลเข้ามาบางยังบัญชีส่วนกลาง นะครับแล้วก็ผ่านไปอีกบัญชีหนึ่ง แล้วก็อาจจะ มีผ่านบัญชีสุดท้ายแล้วก็ไปซื้อคริปโตเป็นเงินคริปโตนะครับจากการสืบสวนเนี่ย พบว่ามีหลักฐานบ่งชี้ว่า ผู้ที่ครอบครองสถานที่ทั้งสองแห่งเนี่ย น่าจะเป็นผู้ที่ปล่อยกู้ที่แท้จริง คือเป็นคน
อ่ะสุดท้ายปลายทางเงินเอาไปซื้อคริปโตเรียบร้อยคุณผู้ชมแล้วสองคนนี้ที่เป็นคนไทยเนี่ยอาจจะเกี่ยวพันกับต่างชาติที่เห็นว่าเอาเงินมาให้สองผัวเมียใช้บริหารจัดการในการปล่อยกู้อาจจะมีนายทุนใหญ่อยู่เบื้องหลังก็ได้หรือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลนะครับ
ครับ ครับ
ตำรวจเนี่ย ดี เอส ไอ เนี่ยเข้าไปแค่ตรวจค้นยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาเพราะเดี๋ยวรอรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดที่ได้อีกทีนึงเอาให้มันมีความชัดเจนแล้วก็จะตรวจสอบว่ามีลูกหนี้ ของขบวนการนี้กี่คนปล่อยกู้มาตั้งแต่ปีไหนยังไงบ้างแล้วข้อหาเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อครับ
ครับ